ตรงนี้คือสองเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งที่นัดกันไว้ไม่ได้มาเพราะว่าติดภารกิจที่ภาคใต้ เราจะมาดูกันว่ามันจะออกไหมหรือว่ายังไงมาดูครับต้นนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นยังไงออกไหม
มันบ่ออกแล้วครับมันตายครับ
มันตายไปเลย
ครับบ่มีแล้วครับ
อ่ะมือนี้กรีดให้เบิ่งดู
มือนี้มันออกอยู่สุดเนี่ยก็คือว่าเออยังใครอยู่ซ้ำนี่
โอเคอยู่บ่
ว่าโอเคครับมันออกตลอดเด้คำว่ากรีดจากสี่ห้าเมตรเออออกแล้วซ้ำเนี่ย
แต่ว่าไม่เห็นแล้วเห็นบ่ เอาแต่ก่อนมีทันที่เอ็ดเนี่ยเจ้าเคยกรีดเบิ่งมันออกบ่ซะ
ก็บ่ออกแล้วจังเสาเนาะก็ลองมึงเบิดเลย
เออมันบ่ออกแล้วจังเศร้าเนาะ
ใส่ได้ขายได้รถปุ๋ยครับมันออกซ้ำนี้พาเลาะได้เมดอยู่วานนั้นส่วนครับ
เฮ้ยไปอยากเห็นแท้ ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้นะครับผมหมอก็ได้มาติดตามผลที่เฮ็ดไว้ของสองเดือนที่แล้วนะครับที่ลูกศิษย์มาเฮ็ดไว้เขาจะไปเบิ่งกันว่าสองเดือนที่ผ่านมาเพิ่นได้กรีดบ่หรือว่าได้ยินข่าวๆว่าตรงนี้มาอาจจะลาแล้วนะครับฝนหายไปแล้วว่าซั่นแต่เขาก็บ่รู้ว่าฝนมันสิยังบ่ไปเบิ่งกันนะครับไป เอากลับมาฮอดกับเจ้าของสวนเพิ่นแล้วนะครับที่ถามเมื่อว่าเพิ่นซื้อหยังอยู่บ้านใดตำบลใดครับ
ชื่อคมกิจหาดสะอาดครับ อยู่บ้านคำบ้านทุ่งน้อยครับตำบลนาขมิ้นอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับ
อืมตรงนี้คือสองเดือนแล้วนะครับเพราะว่าเดือนหนึ่งที่นัดกันไว้ไม่ได้มาเพราะว่าติดภารกิจที่ภาคใต้นะครับ
Okay.
เราจะมาดูกันว่ามันจะออกไหมหรือว่ายังไงมาดูครับอ่ะไหนอ่ะ เพราะมากรีด <laughs> เพราะเป็นคนกรีดทุกวันบ่
ครับ
ต้นนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นยังไงออกไหม
มันบ่ออกแล้วครับมันตายครับ
มันตายไปเลย
ครับ
มันบ่มีซึมมีอย่างเป็นบ่
ครับซ้ำบ่ซึมเลยแล้วเนาะมีซึมนะก็มีแต่หัวกับท้ายตรงนั้นที่ว่ามันมีมันตายแล้วกลางเครื่องมันซึมบ่มีเนาะมันซึมแต่หัวกับท้ายตรงนั้นนะ
เออหัวท้ายนี้
ครับ
นี่ไม่มี
บ่มีแล้วครับ
อ่ะมือนี้กรีดให้เบิ่งดูมาดูกันนะครับว่าจะมีไหมอันนี้ต่อจากแผลเก่าเลยนะ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
อืมนะครับ เอามันฮอดเด้ อืมแล้วแต่ก่อนมันเป็นมันมีบ่
บ่เปลี่ยนแล้วเนาะเมื่อก่อนเนาะมันบ่ออกเลยเนาะมันข้าวมันข้างนี้ก็ตายข้างนี้ก็ตายมันพักก็เรียกกรีดอยู่เนี่ย
แต่ก่อนจะไม่มีนะครับอันนี้คือซ้ำหน้าเดิมเป็นบ่
ครับ
นะครับอันนี้ตัวแรกถือว่าจังใดนี่
คำแบบนี้ก็โอเคแล้วคำแบบนี้ครับคำมันไล่ซ้ำนี่ฮะ
Okay.
ทำอะไรซ้ำนี่ดูโอเค
ถือว่าโอเคแต่
ปัดโต
ถ้าว่ามันออกแบบนี้ตลอดเลยฮะคือโอเคแล้วเนี่ย
ขายหนึ่งรอบ อ่า
ใส่ได้ขายได้รถปุ๋ยครับมันออกซ้ำนี้หาเลาะได้เมดอยู่วานนั้นส่วนครับส่วนครับ
เฮ้ยเฮ้ยไปอยากเห็นแท้ไปไปเบิ่งตัวที่สอง
ออมแอมเนี่ย อันนี้ตัวนี้สองอันเนี้ย
อ่ามาเบิ่ง แต่ก่อนกับบ่ออกคือกันเห็นบ่
บ่ออกแล้วยังหยุดเนาะ
อันนี้ก็ต่อจากที่เดิมนะครับเหมือนเดิม ต้นที่สองเป็นไง
ออกอยู่ครับอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ออกนะครับ
ออกเอา
อ่าจากปกติไม่ได้กรีดนะครับ
เอา
นี่ไปดูต้นที่สามต่อแต่จะให้เปิดไปเรื่อยๆเลย ไม่มาเท่าไหร่นะครับมันมีซึมๆนะครับข้างบนข้างล่างก็มีสร้างเยื่อขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าพักฟื้นมานานเพราะต้นนี้นี่ป้ายยาเบอร์ใดอยู่นี่นะ
Okay.
อันนี้บ่
ต้นพูดเบิร์ดแปลงนี่
เมื่อเนี่ยโอ้ยเย็นพวกฐานี
อันนี้เบอร์ใดเบอร์ใด
มันไม่มีเบอร์นะครับ
จักเปอร์เซ็นต์
เขาจากผมก็บ่ได้อ่านจากที่เขาเอามาถามลูกสาวครับมาถาม
อ่ะไปดูต้นต่อไปไปดูต้นที่สี่กันไป มาดู นะครับกรีดหาไปเมื่อแล้วพี่น้อง นี่เอาเบิ่งเมืองไหน เราจะมองเก่านี่บ่ อ่านะครับ
ต่อจากมองเนี่ยรุ่นเนี่ย
ต่อจากที่เดิมเลยนะครับ
มือนี้มันออกอยู่สุดเนี่ยก็ถือว่าเออมีใครอยู่ซ้ำนี่
ถือว่าโอเคอยู่มั้ย
ว่าโอ้ยคำมันออกตลอดเด้
อืม
คำว่ายี่จักสี่ห้าเมตรเออออกแล้วซ้ำเนี่ย
แต่ว่ามาเห็นแล้วเห็นว่า เอาแต่ก่อนมีทันที่เอ็ดเนี่ยเจ้าเคยกินเบิ่งมันออกมั้ยสะ
ก็บ่ออกแล้วจังเสาเนาะก็ลองมึงเบิดเลย
เออมันออกแล้วจังเศร้าเนาะ <laughs> แต่ว่า
ก็มันบ่ออกนี่แล้วก็จังเสาหยุดไว้เนี่ย
เอามามามื้อนี้เห็นเห็นว่ามันออกอยู่เป็นวะ
เห็นอยู่ซ้ำเนี่ยออกเนี่ยคือ
อืมก็โอเคแม่นบ่นี่
ทำไมก็ว่าโอเคอยู่เนี่ย
อ่ะ
Okay.
เนี่ย
อ่ะผู้ไว้คือเก่าอย่าแก้ออกที่มาเบิ่งอีอยู่ได้
เออได้มาเอามา เออมามา
ต้นที่สี่นะครับเดี๋ยวไปต้นที่ห้าต่อ มาดูต้นที่ห้านะครับเพื่อนเดี๋ยวมองใดมองเก่า
เก่าวันนี้ละถ้ามันออกมันก็ต้องออกนี่ละ
อ่ามองเก่าเลยนะครับ อืม
ถ้าไปกินน้ำเมื่อมันออกได้คำคืนทิ้งขึ้นมือนะ
จากปกติคือถ้ามาตายตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีเห็นบ่
บ่มีเลยครับ
ถ้ามีถือมามาถือว่าจังได
ผมก็ถือว่าดีเติบแล้วเนาะครับว่ารุ่นนี้เราได้พ้นแล้วโอเคแล้ว
เอาเปิด เพราะว่าเราเอาทุกหน้าเอาเพิ่นเพิ่นเปิดหน้าเก่าหมดแล้วครับทุกต้นเห็นบ่
เออ ครับ
นี่นะครับเป็นตัวที่ห้า นี่ ประมาณนี้ ถ้าน้ำเลี้ยงมันจะหยดเร็วนะครับมันจะติ้งๆไปเลยอันนี้มันคือยางชัดๆนะครับไป
คนอยู่
ไปเบิ้งต้นที่หกไปต่อ มาเธอ
ผู้ผู้ยอดทั้งเนี่ยเนี่ย
มาดูต้นที่หกนะครับ อันนี้เป็นต้นที่หกที่ทำไว้เนาะ อ่ะเบิ้งนะครับต่อจากที่เดิมเลยทุกทุกทุกต้น อืม มาดูกัน ไม่ใช่ว่ามีดแรกสองมีดจะออกเหมือนต้นปกติมันก็เป็นไปไม่ได้ดอก <laughs> นอกจากต้นที่จะสมบูรณ์จริงๆถึงจะได้เห็นบ่อันนี้มันเป็นเป็นตายนึ่งนะครับ เอามันผิดแตกต่างกับที่ต้นเราดูเมื่อกี้ไหม
ครับแตกต่างอยู่ครับ
กับต้นที่เราดูว่าไม่ได้ทำแล้วไปป้ายยาไว้ใช่ไหม แต่อันนี้ที่วันของพ่อหมอเกษตรไว้นะครับอันนี้เป็นต้นที่หก เอาเป็นอะไรเห็นละ
เห็นแล้วครับยุครับยุครับมันออกตลอดเด้อย่างเนี้ยเดี๋ยวซื้อพ่นว่าอาทิตย์นี่แหละเริ่มเปิดในบ้านเนี่ยเพราะว่ามันหยุดไว้ตั้งแต่
เออ มันก็ มันก็ต้องเริ่มเปิดไปเรื่อยๆเด้เปิดไปเรื่อยๆหลายหลายมีดพวกนี้มันจึงสิสมบูรณ์ออกมาปกติ
หลายปีแล้วเนาะ ครับ ครับครับ
ไม่มาละเพราะว่าเราเห็นอย่างนี้นะครับมันก็ต้องมีการบำรุงเพิ่มหรือว่าเราก็ต้องมีการ ชะลอสักหน่อยต้องกรีดลงมาเยอะๆถึงจะเห็นเต็มร่องปกตินะครับอ่ะไปดูต้นที่เจ็ดต่อนะครับต้นที่หกมาแล้ว ต้นที่เจ็ดต้นนี้ อืม อ่ะต้นที่เจ็ดนี่นะครับมันจะไหลผิดกันนะครับเป็นบ่
ครับ
มันจะไหลเร็วเพราะว่าหนึ่งนะมีการเปิดไว้ก่อนหน้านี้เป็นบ่ครับ
Okay.
อ่าก็มีการเปิดไว้ก่อนอยู่นี่ ดูลักษณะการหยดนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นต้นที่เจ็ดนี่คือทำไว้ดินี่นี่ไหมแม่นบ่
ครับครับครับนี่แหละปลูกไว้อยู่
อ่า ไปไปดูต้นที่แปด การสร้างขึ้นมาแม่นบ่อันนี้มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับตัวนี้แม่นบ่ล่ะข้างล่างมันเพิ่งสร้างซีลขึ้นมาอันนี้ต่อจากหน้าเดิมแต่มาเปิดใหม่เนาะ
ครับอันนี้เปิดหน้าใหม่อันเนี้ย
อ่ะโอเค ก็โอเคนะเอามาต่อกี่ต่อเลยนะครับอันนี้เป็นต้นที่แปด
เออมือแรงครับอ่ะ
มามาดูต้นที่เก้านี่มาเนี่ย วันนี้มันจะมีไหมมาดู มาดูมาดู อ่ะกรีดที่เดิมนะครับที่เดิมที่เดิมต่อจากที่เดิมของแก ต้นนี้ไม่มานะครับถือว่าไม่มาเลยอ่ะโอเคนะครับอ่ะไม่มาต้นที่สิบอยู่ใส่บัดดิ
จักเลยเด้อต้นสิบเนี่ย
ต้นที่สิบไม่มีใช่ไหมเพราะว่าต้นที่สิบมีการป้ายยาไว้ใช่ไหม
โอ้ ต้นนี้สิบแม่นแล้ว
เป็นปะ
แม่นแล้วแม่นแล้วเข้าไปยานะครับ
อ่ะ นะครับ กรีดดูทั้งหมดเก้าต้นเพราะว่าอีกหนึ่งต้นมีการป้ายยาไว้นะครับก็เลยว่าไม่ไม่ถือว่าเราทำตัดทิ้งไปเลย
Okay.
ในการที่เราทำแล้วมาป้ายเนี่ยเราก็ไม่ไม่คิดคำนวณเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะได้ไม่รู้จะไม่รู้ไงใช่ไหม
เออจะได้รู้ความแตกต่างของมันว่ามันเป็นแนวใดตัวที่ไปครับตัวเนี้ย
อ่าแต่วันนี้ที่เรา คิดว่าจังไดเห็นแบบนี้แล้ว
โอ้มันก็ดีแล้วเนาะดีก็บ่ได้มีหยังมาทามันเกิดขึ้นเลยไม่ไม่ได้ปุ๋ยมีหยังเนาะอันนี้มาบำรุงแบบนี้ออกแบบนี้มันก็ถือว่าดีเลยเนาะครับ
อ่าตอนที่ยังไม่ทำตอนที่ยังไม่มาใส่ของพ่อหมอนี่มันออกบ่
มันบ่ออกแล้วครับบ่จังหยุดไว้เนี่ยครับมันออกมากี่ตลอดแล้วเนาะ กรีดให้ยังมันบ่ออกแล้วมันปลาแล้วเนาะมีแต่สิโคนนั่นล่ะแต่สิโคนนั่นล่ะ
เออ อ่ะมื้อนี้ถ้าเกิดว่าร้อยร้อยคะแนนให้จักคะแนนมื้อนี้
มันก็ซ้ำได้สั่นร้อยนึงมันก็ได้อยู่เจ็ดแปดสิบพุ่นแล้วหกสิบเจ็ดสิบพุ่นแล้ว
ให้หกสิบเจ็ดสิบ
เออครับ
อืมนะครับมื้อนี้แล้วมื้อนี้ที่มาเฮ็ดนี่ได้เสียเงินบ่ได้จ้างเว้าจ้างหยังบ่
โอ้ยแต่เห็นกันก็ยังไปเห็นใจเทื่อเนาะมีแต่มาที่รุ่นออกพุ่นเนาะหากเห็นนี่เนาะไปจ้างแนวได้อีกครับ
เออมาจ้างจังใดติ
ไว้มาจ้างกันแนวได้เนาะบ่เห็นใจเทื่อเนาะ
อ่า อ่ะมื้อนี้นะครับก่อนที่เฮาจะจากอำลาพาจากกันไปนะครับก็ขอฝากนะครับช่องนะครับ Facebook YouTube นะครับเพจพ่อหมอเกษตรนะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องยางตายหนึ่งน้ำยางบ่ไหลน้ำยางไหลหน่อยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้โทรปรึกษาพ่อหมอได้หรือว่าทักเข้าไปในเพจนะครับอ่ะมื้อนี้เฮาสองคนกับกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ